มาจากทางนี้ครับกราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เออเอาเจริญพรโยม
ครับ
ทุกอำเภอทุกจังหวัด
ครับปู่ก็ญาติโยมเขาก็ขอกันมาเยอะบอกให้ตามแนวทางของปู่ให้หน่อยครับ
ฝันก็ดีอยู่แต่ว่าเมื่อก็เลยเมื่อนี้วันพระเนาะ
ครับปู่
ชัดบ่
ขาดขาดให้หายอยู่ค่ะปู่
ครับสัญญาณไม่ค่อยดีครับปู่
โลชัดบ่นี่
ครับครับเริ่มเริ่มชัดแล้วครับปู่ดีดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงครับ
โอ้สัญญาณมันไม่ค่อยชัดอย่างนี้เลยอยู่นี่มันป่าหลาย
โอ้ปู่อยู่ป่าลึกมากไหมครับปู่
มืดมืดเบิดเลยมีแต่ต้นใหญ่ๆเลย
โอ้ครับครับ แล้ววัดวัดที่ปู่อยู่ไฟไฟฟ้าถึงไหมครับปู่
เลย ถึงอยู่ถึงอยู่แต่ถึงอยู่แต่ว่า แต่ว่ามันต้นไม้นี่มันมืดมืดไปหมดเลยนะเลี้ยวบ่ทะลุน่ะ
โอ้ครับครับปู่
ก็เลยฝัน เมื่อเช้า เข้าแล้วก็เลยย่างไปภาวนาจุดธูปใหม่ ธูปก็ออกมาตัวฝันนี่สินี่
โอ้ครับครับปู่ หก
แต่อาตมาสิบอกญาติโยมไปทุกผู้ทุกคนเลยทุกอำเภอทุกจังหวัดเลยสิบอกรัก สามตัวรักเดียวสองตัวต้องรักกันนั่นแหละสิบอกไปเลยนะ
ครับครับปู่ อืมปู่ปู่นิมิตฝัน
ไปนั่งภาวนา ฮะ
ปู่นิมิตฝัน
ไปนั่งภาวนา เออฝันนั่นฝันนั่นมันบอกวางซี
ครับ
เพิ่นว่าเลข เลขมันบอก เลขว่าได้ออกสี่เด้อแปดสี่เพิ่นวางซี
อ๋อครับ
นี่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 ไอ้ที่เอา กันมาเสียงนั่นล่ะมานั่งเบิ่ง ไปมันสิไปตัวใด เลยมันบอกว่า เลขงวดนี้บ่ไปเจ็ดสี่แปดสี่เด้อเพิ่นวางซี
อ๋อครับครับ
ตัวนี้ก็เลยฉันขอแล้วย่างไปภาวนา นำปูก็เลยเอาถูกไปนำไปนั่งภาวนาจุดธูป เลข ธูปปูออกมานั่นมันโตแต่ว่ามัน ชักมั่นใจว่าตัวนี้เลยล่ะ ออกมาเจ็ดแปดสี่เลย
อ๋อเจ็ดแปดสี่
แม่นเลข ออกมางามอีหลี
อืมครับ
ตัวนี้ลักข้างล่างอ่าสองตัวล่างนี่ ชื่อให้ชื่อให้ใช้เจ็ดสามเจ็ดสี่
เจ็ดแปดสี่
เน้นไปที่เจ็ดสี่ข้างล่างเลยสองตัวเลย
อืมครับครับปู่
อ่า ฝันฝันว่าแต่ละเพิ่นบอกกันเลย
ครับ
หมดอาจารย์มันบ้านเบิ่งแล้วอะก็มีคนพากันกดตาไปหมดแล้วมื่อนี้ก็เลยบอก อาการหลวงพ่อมันไปให้ไปไหนหลวงพ่อ มันไป
อืมครับปู่ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยครับปู่สัญญาณมันขาดขาดหายหายครับ
ได้ยินบ่นี่
ครับครับได้ยินอยู่ครับปู่แต่ช่วงที่ปู่พูดเมื่อกี้มันสัญญาณขาดขาดหายหายครับ
โอ้เมื่อวานเมื่อวาน ที่บักลาโทรมาก็เลยบ่ได้อยู่ไปยัดผมยมนไป สามบ้านก็เลยก็เลยโทรบอกบักลาว่าบ่บ่ว่างนั่นขับรถอยู่
ครับ
เอ่อนั่นแหละคืนนั้นเมื่อวานนั้นคืนวานนั้นเพิ่นบอก มันบ่มันบ่ไปเจ็ดสี่มันสิไปสี่เพิ่นว่าสี่
อ๋อครับ
ภาวนาเบิ่งแล้วภาวนา นำเพิ่นมื้อเช้าว่าวันพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าวันพระไปจุดธูปภาวนาแน่เพิ่นว่าก็เลยไปภาวนา จุดธูปเบิ่ง
ครับ
ก็เลยขอปู่ขอปู่ว่า เอากันว่าตามปล่อยไป เห็นตามปู่เว้าตามปู่บอก ขอเลขธูปนี่ออกมาสองตัวก็ได้ ขอแต่เป็นเป็นมาสองตัวสิสิมั่นใจอยู่สิเชื่อปู่อยู่
ครับ
ออกมาเจ็ดแปดสี่เลยทั้งสามตัวเลย
โอ้ ครับครับปู่
แต่ว่าสองตัวสองตัวนั่นสิให้ สิให้ว่าให้เจ็ดสามเจ็ดสี่
ครับ
ใช่เจ็ดสามเจ็ดสี่
ค่ะ อันเจ็ดสองเนี่ยค่ะตั้งแต่ให้มาตั้งแต่ที่แรกยังเอาไว้อยู่บ่ค่ะ
เล่นไป เอาตัวนั้นตัวนั้นใส่กันกันซะตัวนั้น แต่สองหลักนี่มั่นใจ ว่า เจ็ดสี่ เจ็ดสามนี่เล่นไปที่เจ็ดสี่สี่นะ
อ๋อครับครับปู่
เออแต่สามตัวให้ให้หลังนี้เลยให้ให้เล่นเราเลยสามตัวเจ็ดสาม
ครับ
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
สามตัวบน แม่นสามตัวนี่ให้ให้ซ้ำนี่สิบ่ได้หลาย มันถ้าสิมันใจโตโตนี่แล้วเพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกอยู่สองสามมือแล้วนะ
ครับ โอ้ก็คือว่าตัวนี้นี่ปู่ท่านมาย้ำหลายรอบมากเลยใช่ไหมครับปู่
ได้ยินบ่นี่
ครับอันตัวนี้นี่ปู่ปู่ท่านมาย้ำกี่รอบครับปู่อันเจ็ดแปดสี่นะครับ
เจ็ดแปดสี่นี่ สองคืนก็สองคืนก็เวลา ย่ำพักย่ำพักย่ำเว้นแน่เพิ่นก็มาอื่นเพิ่นสิมักมาอื่นย่ำเว้นก็ กันเพิ่นมาอื่นย่ำเว้นเที่ยนึงหรือสองเที่ยแม่นเลยอาจารย์อยู่นี่เพิ่นสิมั่นใจทันทีเลย
อ๋อครับครับ
ปู่เราปู่มันสิมักมาอื่นเอิ้นตมาลุกขึ้นย่ำเว้น ลุกขึ้นทำไมลูกคันเพิ่นบอกว่า เลขมันว่าไปได้เจ็ดสี่มันสิไปแปดสี่นี่ อาตมารู้สึกเลยว่ามั่นใจเลยบอกบอกเพิ่นสองมือแล้วนี่
อ๋อครับครับปู่
ส่วนนี้มื้อเช้าก็เลยวันพระเนาะวันพระก็เลยฉันเขาแล้วก็เลยอาจารย์เพิ่นว่า ภาวนาเบิ่งกันนะเอาถูกไปน้ำเด้อครับเพิ่นว่าก็เลยลองเอาถูกไปนั่งภาวนาอยู่ผู้เดียว
ครับ ครับ
เอาพระลูกพระหลานพระลูกพระหลานนี่ขอห้ำ กันตามฝันตามปู่บอกว่าบ่ไปเจ็ดสี่มันสิมาแปดสี่นี่ขอสองโตในธูป
ครับ
บ่ขอสามก็ได้ แต่ว่าจุดธูปภาวนาไปนั่งอยู่นำเพิ่นธูปมันออกมามันธูปออกมาถึงสามโตซะนี่เจ็ดแปดสี่เลย
โอ้ครับเจ็ดแปดสี่
ฮะนี่ กันนี้ละ กันนี้ละแชทอันนี้มามันแม่นแม่นส่งให้เบิ่งแต่เช้าแล้วงามอีหลี
อ๋อครับครับปู่
ก็ให้โยมก็ให้โยมมาดอกไม้ให้กับพวงมาลัยครับ สมผลไม้อะไรทุกอย่างล่ะเอาไปว่างไว้ให้ก่อน
ครับ
โยมก็เลยเพิ่นว่างไว้ให้ ว่างให้แล้วอาจารย์บอกว่าบ่ไปเอาบ่เอาอยู่ครับเดี๋ยวสิย่างภาวนาเบิ่งไปภาวนานํเพิ่นนั่นล่ะ ภาวนาสองโตคันว่าสิเป็นนี่โตเจ็ดสี่หรือแปดสี่นี่
ครับ
ให้ออกมาสองโตในธูป แต่ว่าธูปออกมามันเป็นเสือกเป็นมาทั้งสามโตเลยเจ็ดแปดสี่งามงามกับเอลีนะเดี๋ยว
อืมครับครับปู่ อืมปู่ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยแม่นแล้ว ก็เลยบอกน้องปูว่าโอ้ยแม่นแล้วปูดีใจน้ำเด้อว่า งวดนี้ขอน้ำเด้อจับให้อยู่จับสามตัว ให้ลาบักเราได้มาไหววันที่
ครับ
ผมอยากมาเห็นกันให้ลูกลูกมาหาวันที่
ครับ
มันก็มันก็แต่ว่าหลวงพ่อก็ซักมันชักมั่นใจละสองสามมือแล้วบอกอาจารย์อยู่บอกน้องอาจารย์สองมือสามมือแล้วให้คนถาม ก็บอกว่าตัวนี้แหละก็บอกตัวนี้แหละ
อืม ครับ ครับปู่อืมปู่ปู่ครับแล้วปู่ท่านที่มาบอกว่าเลขจะออกแปดสี่เนี่ยเป็นเป็นปู่ไหนครับปู่
ค่ะ
ต่อมาว่าปู ปูใหญ่เลย มือเสียงปูใหญ่บอกบอกเลย
โอ้ครับ
ปูใหญ่นี่แหละเพิ่นบ่ค่อยตัวดอก มายามเว้นคันมาอื่นนี่ว่าแม่นแม่นเสียงเพิ่นเพราะว่าทุกเที่ยวสิคนปรากฏเสียงเพิ่นเพิ่นสิมาเอิ้นตลอด
โอ้ ครับ
เพิ่นมาเอิ้นยังสีแม่นเลยทุกเที่ยว บ่ค่อยพลาดเลย
ครับ
แต่ว่างวดนี้ขอเพิ่นคักอยู่ดอกบอกเพิ่นสงสัยสิตรงๆอยู่ดอกเพราะว่าว่างั้นว่าให้เพิ่นอยู่
ครับ
ค่ะ
โอ้ยสองสี่สองก็น่าสิว่าสามสองเพิ่นก็ยังว่าโอ้ย ปู่ก็ว่าสิไปย้ำอีกก็บ่บ่ได้ไป ก็เลยว่าขอนำงวดนี้ส่วนนี้เพิ่นก็เลยว่าที่ปล่อยนะไอ้ลาที่ว่าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นั่น มันบ่ไปเด้อเจ็ดเจ็ดสี่นั่นมันงวดนี้มันไปแปดสี่ประมาณสี่
อืมอ๋อครับครับ
ก็เลยสะดุ้งสะดุ้งขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมามานั่งภาวนาแล้วก็ ภาวนาเลยเขาเขาทุสนาทุสนาว่างอาสนะทุกอย่างแต่ในอาจารย์อย่างนี้ก็เลยไป ไปบิณฑบาตกลับมาย่ำเว้นไปหลายก็เลยพักพักมาอื่น มัน มันออกอีหลีได้เพิ่นว่าเจ็ดสี่บ่ไปได้แปดสี่เพิ่นว่าเพิ่นว่าจังซี่
อืม อ๋อครับครับ
ก็เลยมาแต่บิณฑบาตเมื่อเช้า วันตาเนาะ ไปบิณฑบาตมาเข้ามาอาจารย์เลยว่าฉันเข้าแล้ว
ครับ
บ่ไปนั่งบ่ไปอยู่ คนน้ำแน่บ่นะก็เลยเอาถูกไปเข้าหน้าบ่ เคยขอปูว่า ขอลายหรอกขอแต่ว่าในถูกนี่ ออกมาสองตัว ที่ที่มั่นใจเลยว่าปูให้แท้
ครับ
ค่ะ
ขอสองตัวไปขอสามตัวหรอกขอปูเขามาเป็นเป็นตัวตาม ตัวที่ปูบอกว่าว่า เจ็ดแปดว่าอย่างแปดตีเจ็ดแปดอาเจ็ดสี่นี่ ขอสองตัวนี่คันว่าตัวใดตัวนึงมานี่มั่นใจเลย บัดภาวนาอยู่ลำเพิ่นจุดตูแล้วภาวนานั่งภาวนาอยู่ บัดมึงตาขึ้นแล้วออกมาแล้วว่า เจ็ดแปดสี่งามคักเว้ย
อ๋อครับครับปู่
ก็เลยเราหายแล้วนี่
ครับ ปู่ครับขออนุญาตถามหน่อยครับปู่ อืม
เอา
วัดวัดวัดที่ปู่จำอยู่ตอนนี้นั่นเมื่อก่อนนี่ปู่ท่านนี่เคยมาบอกปู่ถูกจนได้ย้ายวัดเลยใช่ไหมครับปู่
มองนี่ละมองมองนี่ละมองได้ง่ายไปแบบไม่อยากกลับมาว่า ก็เลยได้เว่าน้ำโยมไว้ก็เลยต้องย้อนนะย้อนมาเบิ่งย้อนมาเบิ่งมันก็แม่นสองงวด
อ๋อ ครับ
สองงวดก็ได้ที่มามาอยู่ตรงๆเลยเด้สามตัวตรงๆเลยเด้
อ๋อครับครับปู่
เออนี่ว่าว่างว่างงวดว่างานที่ว่าบอกไปสองสี่สี่สองมูนั่น
ครับ
มันมันเป็นงวด มันเป็นงวดงวดที่สามนะ
อ๋อครับครับปู่
อ่ากันไล่ไปได้แต่ว่าบ่ค่อยบ่ได้บอกโยมแต่ว่า อ่าสามตัวงวดแรกแล้วก็หนึ่งหานั่นบอกตรงๆเลยก็เลยบอกโยมลองมันมันก็แม่นเลย
ครับ อ๋อครับปู่
แต่ว่างวดนี้ล่ะ ว่าแม่นเลยบ่อยู่ดอกตัวนี้ตัวนี้แท้ๆล่ะ
ครับปู่ครับ
บ่อยู่ มันมันใจแห้งว่า บ่เจ็ดสี่แปดสี่เลยแต่ว่า สิให้ให้ให้ตัดเลนเอานะเจ็ดแปดสี่นี่ตัดเลนเลย
ครับ ครับปู่
แต่ แต่ล่างนี่ให้ล่างนี่เอาสิไล่ให้เลยเอาเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
ครับ
ค่ะ
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แต่ให้เน้นไปที่เจ็ดสี่สี่เจ็ดข้างล่าง
อ๋อครับครับปู่
ค่ะ
ครับจะให้ให้เน้นไปล่างนี้ล่างเดียวเลย
ครับ อืมอืมส่วนส่วนตัวปู่คิดว่าปู่ท่านจะมาบอกเพิ่มอีกหรือเปล่าครับปู่
คิดว่าบ่มาดอกเพราะว่ามันมันมันจ่อแล้วมันไกลแล้วนะ
ครับ
มั่นใจตัวนี้เลยนะ
ครับ
บ่บอกอีกเด้ สุดท้ายเลยแล้วนี่บอกสุดท้ายแล้ว
ครับครับปู่
เดี๋ยวสิภาวนาน้ำเพิ่นว่าบ่ต้องมาบ่ต้องมาว่าตัวนั้นตัวนี้ขอ สิขอน้ำสิขอน้ำปูน้ำยาให้จับตัวนี้เลยนะนะ
ครับ
ให้จับตัวนี้เลย จับลองเบิ่งนะขอขอน้ำนะสิขอสิภาวนาขอน้ำเพิ่นกับองค์อยู่นี่น้ำก็สิขอภาวนาจับให้จับ จับลังนี่นะ
ครับ อืมครับก็ภาวนาให้ปู่ออกตัวนี้เลยใช่ไหมครับปู่
โอ้ครับ แม่นสิภาวนาตัวนี้เลยสิสิบ่บ่บอกว่ามาย้ำอีกแน่อย่างนั้นสิสิบ่บอกนะ
ครับ
สิบอกเพิ่นว่าจับขอให้จับ จับให้เป็นให้ ให้โยมได้มาหาให้บักหลาอีหลาได้มาไหวยังไม่เห็นว่าว่ามันเป็นจังไดมาจังไดอยู่จังได
ครับ
ค่ะ
มันมืดอีหลีเด้มันมืดเด้ลูกอยู่ห่างห่างบ้านห่างว่าอำเภอต้องได้ขับรถไปบิณฑบาตเอา
ครับ โอ
คิดเบิ่งกำลังพอ้
ครับครับปู่
ขับรถไปบิณฑบาตทุกมื้อเด้ทุกเช้าเด้วันพระบ่ได้หยุดเด้เพราะมันมันห่างแฮง
ครับปู่อืมให้
แต่ว่าห่างแต่ว่ามันติดถนนหนทางใหญ่อยู่แต่ว่าห่างแต่ว่า ไม่ใช่ก็ฮอดอยู่แต่ว่าป่าไม้มันมืดมันเลี้ยวว่าทะลุนะมันมืดเลยล่ะ
โอ้ ครับปู่
ห่างไกลจากหมู่บ้านคนเนาะค่ะ
แม่ต้นไม้ก็ใหญ่มีแต่ต้นไม้ใหญ่เลยเต็มที่เลย
อืม
ยายมาเห็นอยู่ยายมาไหวอยู่
ครับ
ไอ้หลาได้มาบางหลาได้มาเขามาสิตกใจอยู่เด้มันมีถาดเก่าถาดอย่างหลายอยู่นี่มันหลายหลายบอกว่าได้หรอกเขามาสิหู้สึกสิ สิก็รู้สึกเองอยู่หรอกอยู่นี่นั่น
ครับ อืมก็คืออยู่วัดนั้นน่ะปู่สร้างไว้เยอะเลยใช่ไหมครับปู่
กูหลายอยู่ลูก หลายอย่างหลายแนวอยู่จะว่าห้องน้ำจะว่ากุฏิจะว่าปู่พญานาคจะว่าพระใหญ่พระน้อยได้ เฮ็ด น้ำพระอาจารย์น้ำเพิ่นอยู่ตลอดเลย
ครับ
จนได้ออกไปออกไปนั่นละไปอยู่ออกไปที่ไปอยู่อ่าอย่างพนมไพรนั่น สามพรรษาก็ไปได้ละครั้งที่เว้าน้ำมัน กับโยมทุกผู้ทุกอำเภอนั่นก็ได้ถวายเพิ่นเทิงรถตัดหญ้าก็เลย ไป อยู่นี่ก็เลยกลับขึ้นมาอยู่เพิ่นเพิ่นก็ไปได้สองสามเดือนแล้วสามเข้าสามเดือนตัวแล้วอาจารย์
ครับ ครับ
ก็เลยอยู่น้ำครูบาอาจารย์ทางอื่นเพิ่นยังธุดงค์มาเพิ่นก็เขามาอยู่น้ำตลอดนะเดี๋ยวนี้ก็มาเป็นเจ็ดองค์แปดองค์ขึ้นไปเรื่อยนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลวงพ่อกับผ้าบิณฑบาตบินหยัง ทุกมื้อทุกเช้าทุกนี่ละทุกอย่างนะนะ
ครับ
ค่ะ
เออได้เบิ่งแย่งดูแลแทนเพิ่นอยู่นี่ ค่าน้ำค่าไฟคือว่าทุกอย่างเบิ่งได้ว่าทุกอย่าง แต่มันก็ดีที่หลวงพ่อบวชมาได้ย่างมาได้ไม่เฮ็ดมาสร้างมานี่น้ำเพิ่นอยู่นี่ตลอดเลย
ครับ
ว่าง่ายๆว่าง่ายๆบวชมากับที่นะ ก็ได้รถอยู่นี่ขั้นแรกรถขั้นแรกไปขวม ก็เราออกไปอยู่ตรงไปครับ อยู่จุดนี้
ครับ
มีหยังอีกบ่
ครับก็เสียงขาดขาดหายๆเดี๋ยวอืมเดี๋ยวเอาแนวทางให้กับท่านผู้ชมเลยก็ได้ครับปู่ท้ายคลิปครับ
อืม เอาผล ผลสุดท้ายนี่ขอให้ญาติโยมทุกผู้ทุกอำเภอทุกจังหวัด อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยให้ร่ำให้รวย ตลอดปีหกแปดงวดนี้ขอให้มาสามตรง สามโตตรงตรงเจ็ดแปดสี่ ที่อาตมาปล่อยไปขอ ให้ปู่ใหญ่ หรือองค์ทุกองค์ญาศรีปทุมองค์กองข้างผู้บริสุทธิ์โทจับให้อยู่ทั้งสามตนสามตัวให้ญาติได้ญาติโยมได้เข้ามาไหว้มากราบผลสุดท้ายอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยให้ร่ำให้รวยตลอดปีหกแปดเด้อเจริญพรโยม
ครับสาธุครับปู่
สาธุขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่เลขล็อกนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ